กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ พหุภาคีเรื่องของภาษีอันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ติดใจอะไรครับ เพราะว่าฟังดูแล้วก็เป็นประโยชน์แต่อยากจะฝากข้อสังเกต และก็ผู้ที่มาชี้แจงในช่วงท้ายๆท่านอธิบายหน่อยนะครับ กรณีดังกล่าวนี้ท่านประธานที่เคารพครับเป็นกรณีที่ไปสอดคล้อง กับกระบวนการที่เราเรียกกันว่ายุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศใช่หรือไม่ เพราะว่ามีการระบุอยู่ในเอกสารแม้จะไม่ได้ปรากฏในเอกสารที่อยู่หน้าของสมาชิกในขณะนี้ก็ตามเลยนะครับ บอกว่าไปสอดรับกับแผนปฏิรูปประเทศ ถ้าใช่ไปเกี่ยวอะไรกัน ถ้าไม่ใช่ทำไมต้องเอาใส่เข้าไป ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ เราฟังแต่เหมือนจะข้อดีนะครับพวกโลกสวยก็เยอะ เวลาฝรั่งมังค่าเขาทำอะไรเราก็มักจะแห่ไปทำตามเขา มาตรฐาน EU บ้างละมาตรฐานอเมริกันบ้างละยุโรปบ้างละ สุดท้ายพอมาใช้ในประเทศไทยก็ทำไม่ได้ครับ ผมอยากจะฝากไว้ 2-3 ข้อท่านประธานที่เคารพครับว่า กรณีที่ท่านได้นำเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยนะครับท่านได้ศึกษาผลกระทบแบบไหนอย่างไร การที่เราจะไปบอกต่างประเทศเขาครับว่าคนมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยมีคนไหนหนีภาษีมีคนไหนเลี่ยงภาษีแบบไหนอย่างไรเนี่ยถามจริงครับ กรมสรรพากรท่านทำได้มากน้อยขนาดไหน แค่ในประเทศไทยคนไทยอย่างเดียวเนี่ยท่านประธานครับยังลำบากเลยนะฮะ นอกระบบบ้างการพนันออนไลน์อะไรสารพัดบ่อนผมแฉจนเหนื่อยท่านประธานครับ กรมสรรพากรได้ไปเก็บในระบบนี้เป็นตัวเลขหรือไม่อย่างไร นี่คือธุรกิจข้ามชาตินะท่านประธานครับติดตามสื่อสารมวลชนที่ผ่านมาเว็บออนไลน์ไม่เคยมีใครตั้งอยู่แถวๆข้างๆสภาครับ อยู่ประเทศเพื่อนบ้านบ้าง อยู่ในอินโดจีนบ้างอยู่ใน หลายประเทศบ้าง ที่ผมอยากจะฝากคณะกรรมการที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นี้นะ ผมอ่านจากข่าวครับ3 มิถุนายน 63 ทูตไทยที่ฝรั่งเศสที่ปารีสก็ไปเซ็นสัญญาที่ปารีสไว้อันนี้ผมไม่รู้ว่าเซ็นสัญญานั้นผูกมัดเฉพาะเรื่องของ EU หรือสหภาพยุโรปที่อยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมทั้งหมดของสหภาพยุโรปหรืออย่างไรเดี๋ยวท่านช่วยตอบช่วงท้ายนะครับ หรือว่าการที่ไปเซ็นนั้นเนี่ยมันคือการเริ่มต้นแบบไหนอย่างไร ท่านประธานครับผมอยากจะบอกครับว่าไอ้โครงการ MAC เนี่ย ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกว่าเห็นช้างอึอึตามช้างนะครับ ฝรั่งเขาทำอะไรปุ๊บถูกบังคับมาไทยก็ต้องทำ ท่านช่วยชี้แจงหน่อยครับว่า มีประเทศไหนในโลกนี้ที่เขาเข้าไปแล้วบ้าง แล้วเข้าไปแล้วถอนตัวออกมามีประเทศไหนบ้าง มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นครับเอกสาร แต่เรื่องไม่ดีไม่มี และท่านประธานที่เคารพครับ ดูเหมือนประเทศไทยเนี่ยกำลังจะต่อสู้กับการหนีภาษี แต่หลายประเทศเขาไม่เข้าพหุนี้นะครับท่านประธานครับเพราะเขารู้ว่าธุรกิจบางอย่างพอให้คนที่ชอบด้วยกฎหมายที่เสียภาษีตามปกติต้องมาเข้าระบบนี้เนี่ยไอ้คนที่หนีภาษีมันก็หนีภาษีต่อไปท่านประธานครับ ผมจะอภิปรายและบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า กรณีที่ท่านบอกว่าทำให้ไทยสามารถแลกเปลี่ยนรายงานข้อมูลระหว่างประเทศได้ท่านไปแลกกับใครครับแลกกับ EU โอ้โห EU เขาประเทศพัฒนาแล้วเจริญแล้วระบบฐานภาษีเขามั่นคง เขาไม่ค่อยมีการโกงภาษีครับแต่ว่าประเทศกำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเนี่ยท่านประธานครับมีแต่เสียกับเสีย ระบบบัญชีต้องเข้าไปให้กับกรมสรรพากรหมด ต่อไปนี้ทำอะไรก็ต้องจ่ายกันเป็นเงินสดครับ ระบบแบงกิ้งเนี่ยก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้เงินแทบจะไม่ได้แตะมันจะกลับไปอยู่ระบบเดิมหรือไม่เดี๋ยวท่านช่วยตอบผมช่วงท้ายนะครับ นอกจากนี้ครับท่านบอกว่าการเข้าไปทำในระบบนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศนั้นเนี่ย มีความโปร่งใสมากขึ้นภาษาทางการเงินเขาเรียกว่าสถานการณ์เชิงลบดีขึ้นน่ะ ก็หมายความว่าเวลาไปบอกฝรั่งบางค่าบอกว่าไทยแลนด์ตอนนี้เนี่ยที่เขาให้คะแนนกันเนี่ยฉันลบน้อยลงนะ จากเดิมฉันเป็น B ลบตอนนี้ฉันเป็น B เฉยๆไอ้อย่างนี้จะเป็นประโยชน์หรือไม่อย่างไรท่านต้องบอกเลยครับไม่ใช่ AR AR อะไรก็ใช้รัฐสภาทั้งสวสสโอ้ยดีคือไปเซ็นสัญญาเนี่ยมันดีอยู่แล้วท่านประธานครับแต่มันพร้อมหรือยังล่ะครับ ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ ในภาษากฎหมายนะครับที่เขาเขียนไว้ก็คือว่าให้อำนาจรัฐสามารถที่จะแทรกแซงเรื่องนี้ได้ คำว่าแทรกแซงในนิยามของท่านเดี๋ยวท่านช่วยอธิบายด้วยนะครับว่า คืออะไร ให้อธิบดีกรมสรรพากรมีอำนาจแบบไหนอย่างไรท่านต้องไปออกกฎหมายตัวไหนแบบใดท่านต้องบอกรัฐสภาครับ คนที่เขาไม่ได้อยู่ในระบบเขาหิ้วเงินสดมาซื้อของเป็นหมื่นล้านพันล้านเราจะไปบอกเขาเป็นคนไม่ดีไม่ได้เพราะเขาซื้อเงินสดแต่เขาเวลาเขาซื้อเขามีใบเสร็จไหม แล้วเขามีตัวเลขไหม ไอ้อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องอธิบายนะครับ และที่สำคัญก็คือกฎหมายที่ท่านร่างไว้เนี่ยวันนี้มันไปถึงไหนแล้ว กฎหมายที่จะต้องล้อจากการไปเซ็นกับต่างชาติเขาเนี่ยให้อำนาจกรมสรรพากรเนี่ยมีอะไรบ้างท่านช่วยโปรดอธิบายให้คนที่เขากำลังจะต้องเข้าสู่ระบบเนี่ย มันจะได้มองว่ารัฐบาลนี้ไม่ใช่บักโกรกถังแตกไส้แห้งก้นขาด AR AR อะไรเดี๋ยวมีเรื่องภาษีเข้ามาอีกแล้ว AR AR อะไรอ้างพหุอ้างการเซ็นเพื่อจะโปร่งใสโน่นนี่นั่นแต่เป้าประสงค์คือท่านต้องการเอาคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบเข้ามาอยู่ในระบบ เอาพูดให้ชัดๆนะท่านประธานครับ นอกจากนี้ครับ การแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างที่ผมบอกครับ1 บวก 1เท่ากับ2แต่เวลาฝรั่งเขามองไทยเขาบอกเอ้ยถ้าคุยกับประเทศพัฒนามันก็1บวก1เท่ากับ2แต่ถ้าคุยกับประเทศกำลังพัฒนามันอาจจะ1บวก1เท่ากับ8เพราะข้อมูลก็เปิดเผยทั่วไปท่านประธานครับไปดูได้เลยครับข้อมูลใน EU ในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเขียนชัดหมดครับว่าประเทศของสหภาพยุโรปที่อยู่กันยกเว้นอังกฤษที่ exit ออกไปเนี่ย เขาใช้ฐานภาษีกันแบบไหนอย่างไร พี่ไทยก็เห่อตามเขาตลอดครับวันดีคืนดีโดนกดดันถ้าไม่เข้าเดี๋ยวจะค้าขายไม่ได้นะเดี๋ยวจะแลกข้อมูลโน่นนี่นั่นไม่ได้ ผมจึงฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีสันตินะครับ วันนี้คนกลัวนะฮะยิ่งได้ยินข่าวบอกว่าโอ้โหรัฐมนตรีจะลาออกกันบ้างเศรษฐกิจไม่ดีเงินกู้จะต้องเข้าอีกแล้ว มันใจหายนะครับพอวันนี้รัฐสภามาประชุมเรื่องของการเก็บภาษี ท่านอาจจะเถียงผมบอกจิรายุมันไม่ใช่การเก็บภาษีแต่มันเป็นการทำข้อตกลงกันข้อสังเกตผมไม่เชียร์เลยนะครับแต่ผมจะบอกสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องและท่านนำไปแก้ไขและอธิบายกับรัฐสภาทราบครับ วันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีครับท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับท่านต้องตอบสังคมครับว่า มีคนที่อยู่ในระบบนี้ที่ท่านจะต้องเอาเขามาขึ้นบัญชีเพื่อจะไปอวดฝรั่งมังคุดเขาเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ เป็นเม็ดเงินประมาณเท่าไหร่ มันจึงจะเห็นภาพครับถ้าเราพอมี 100% ท่านประธานครับเรามีสัก 5% 3% บางเรื่องมันก็ต้องเฉยนะครับมันเป็นประโยชน์ของประเทศนะ มันไม่จะเป็นเทวดาดีกันทั้งประเทศ 100% หรอกครับทั่วโลกเขาก็เป็นกันเพราะฉะนั้นท่านประธานครับผมอยากจะบอกต่อไปครับว่า ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีท่านอธิบายนะครับเพราะว่าการรักษาความลับตามประมวลกฎหมายรัษฎากรของท่านตามมาตรา 10เนี่ย มันก็เขียนไว้ชัดเจนครับว่าการปกปิดเป็นความลับของผู้ที่เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย บางเรื่องเขาก็ไม่ได้โชว์อะไรมากมายนักกฎหมายมาตรานี้ท่านแก้ไขแบบไหนอย่างไร ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ ในรายงานบางฉบับที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมาย ฉบับนี้หรือการไปลงนามแล้วจะมีการออกกฎหมายใช้ในประเทศไทยนี้เนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ไปลงนามกับต่างชาติอย่างเดียวจบนะท่านประธานครับมันต้องกลับไปเขียนกฎหมายภายในประเทศเพื่อจะให้สอดรับกับที่คุณไปเซ็นสัญญากับเขา อันนี้ท่านไม่บอกเลยท่านบอกอ๋อไปเซ็นมันดีข้อมูลเราจะได้แลกเปลี่ยนกันเขามองไทยได้เจริญโอ้ประเทศไทยเจริญเหลือเกิน อันนี้มองแบบโลกสวยท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกฎหมายครับหนึ่งท่านตอบหน่อยนะครับว่ากฎหมายนี้จำกัดสิทธิเสรีภาพหรือก่อให้เกิดหน้าที่หรือภาระ กับใครอย่างไรบ้าง โลกสวยนะครับเวลาท่านเขียนกฎหมายท่านจะเป็นสัญญากรมสรรพากรมีเจ้าหน้าที่กี่คนครับเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกแค่ไปเสียภาษีที่ดินก็นั่งรอกันเป็นวันแล้ว พอทำระบบนี้ขึ้นมาผมให้ท่านเลย ท่านมีสัก100 คน ท่านก็ต้องตั้งงบประมาณเพิ่มอีกท่านเตรียมแบบไหนอย่างไรไว้ครับเซ็นปากกาเนี่ยไม่ยากหรอกครับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีไปเซ็นแป๊บเดียวครับแต่กลับมาแล้วมันทำไม่ได้ท่านประธานครับ เพราะมันบังคับใช้ไม่ได้ และท่านประธานครับ ผมเรียกชื่อว่าตุ๋ยโซลูสก็แล้วกันนะครับเขาเป็นนักค้าเงินเถื่อนตุ๋ยโซลูสครับ คำถามก็คือทุกวันนี้หมู่เกาะเคแมนหมู่เกาะอะไรเยอะแยะสเปซลงสเปซลับ เยอะแยะเต็มไปหมดเขาค้าขายกันนอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในระบบและเขาก็ไม่ได้อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาแบบเราครับเขาอยู่ในประเทศเจริญแล้ว เขาหัวเราะฟันร่วงครับกับ ภาคีอันนี้ท่านประธานครับเขาบอกมันก็หลอกได้แต่เฉพาะประเทศกำลังพัฒนาและประเทศด้อยพัฒนานั่นแหละ เจ็บปวดนะท่านประธานครับ ผมเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจมาผมติดตามเรื่องนี้มาหลายปีและผมก็รอดูว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าสภาโอ้เข้าจริงๆด้วย โลกสวยฮะ ฝรั่งบางข้าหัวเราะฟันร่วงเลยไทยเซ็นเมื่อไหร่ก็ได้เรื่องมานั้นแหละคราวนี้รู้เลยครับในประเทศไทย คนอยู่ในระบบเท่าไหร่ นะพวกที่ค้าเงินใต้ดินเท่าไหร่คือมองในโลกสวยก็ดีครับ แต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ครับท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะถามท่านเดี๋ยวท่านชี้แจงในช่วงท้ายนะครับท่านประธานเลยเวลานิดหน่อยแต่เป็นประโยชน์ครับ 6.2 ที่ผมเขียนไว้เนี่ยนะครับท่านมีมาตรการป้องกันและแก้ไขคุ้มครองผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการจำกัดสิทธิ์ ท่านประธานครับท่านรัฐมนตรีสันติครับท่านไปดูรัฐธรรมนูญนะครับบางอย่างเนี่ยสิทธิ์มันเขียนให้กับประชาชนคนไทยไว้นะครับ ท่านได้แก้ไขหรือว่าเตรียมการที่ร่างพระราชบัญญัติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ให้อำนาจคนที่จัดเก็บภาษีเช่นสรรพากรนี้เนี่ยแบบไหนอย่างไร วันดีคืนดีคนในประเทศฉลาดขึ้นมาอยากจะไปร้องศาลปกครองเพิกถอนภาคีอันนี้ขึ้นมาไอ้ MAC ขึ้นมาเนี่ยนะจะเกิดปัญหาแบบไหนอย่างไร ผมหาในเอกสารพยายามหาครับทำไม่เห็นจริงๆ ก็เลยไม่รู้ครับเพราะท่านเขียนแต่ของดีหมดเลยอ่ะ ของไม่ดีไม่มีเลย ประเด็นต่อมาท่านประธานครับการรักษาความลับของข้อมูลผู้เสียภาษีอากรและผู้เกี่ยวข้องตามมาตรา 10 อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย รัฐมนตรีการคลังท่านรู้ครับว่าบุคคลย่อมเสียภาษีมีภงด 90 เป็นนิติบุคคลบุคคลธรรมดาภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีเยอะแยะเต็มไปหมดครับ แต่พอเข้าในระบบนี้ท่านประธานที่เคารพครับ มันมีเรื่องของกฎหมายสิทธิเสรีภาพและความลับส่วนบุคคลครับ ผมแปลกนะท่านประธานครับปกติเราจะเห็นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องก่อนครับ แล้วพอมาร่างในสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจบเราจึงค่อยไปเซ็นสัญญากับต่างชาติเขาครับแต่อันนี้ท่านกำลังจะไปเซ็นกับเขาและท่านค่อยกลับมาร่าง อาจจะเป็นเงื่อนไขเวลาไม่ว่ากันครับเดี๋ยวท่านก็อธิบายไป แต่ผมอยากจะบอกผ่านพี่น้องประชาชนครับว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าค้านตะบี้ตะบันครับค้านแบบให้ข้อมูลให้ความจริงด้วยไม่ใช่โลกสวย และก็บอกครับว่าในภาวะโควิดเช่นนี้เนี่ยไอ้พหุแบบนี้เนี่ย เขาไม่ได้มาบังคับคอขาดบาดตายจะต้องเซ็นหรอกครับ ประเทศใดประเทศไหนในโลกนี้เขาก็ขยับเวลากันหมดแหละ ท่านชะลอออกไว้ก่อนได้ไหมล่ะอีก 2-3 ปีค่อยไปทำจบโควิดก่อนคนจะกินยังไม่มีอยู่แล้วข้าราชการจะถูกปลดเงินเดือนก็จะไม่รู้จ่ายหรือเปล่าองค์การปกครองท้องถิ่นก็ไม่มีเงิน ยังจะมาทำเรื่องแบบนี้อีก สุดท้ายปลายทางท่านประธานที่เคารพครับผมไม่เห็นด้วยนะ 100% เต็ม เรื่องนี้ถ้าสมาชิกฟังจิรายุห่วงทรัพย์พูดแล้วเนี่ย ท่านคล้อยตามบางเรื่องก็ไม่ต้องลงมติผ่านก็ได้ครับ เดี๋ยวท่านอธิบายว่าถ้าสภาแห่งนี้ลงมติเลื่อนเรื่องนี้ไปก่อนยังไม่เห็นชอบ แล้วกลับมาพูดคุยกันซิว่า แนวรับหรือแนวต้านที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องแบบนี้ให้กับสังคมไทยเนี่ยนะครับคนทั่วไปเขาเสียภาษีไม่มีปัญหาท่านประธานครับแต่ในประเทศไทยมันมีนอกระบบเยอะ เราพร้อมหรือยังผลกระทบในเรื่องของสิทธิผลกระทบในเรื่องการจัดเก็บภาษีผลกระทบในเรื่องของกฎหมายต่างๆท่านพร้อมหรือยัง ก็ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีและผู้ชี้แจงได้โปรดอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ที่จะเข้าสู่รัฐสภาครับขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ